เบียดเขาไม่ได้ เขาตัวเล็กกว่าจะไปเบียดเขาดูดิ มันเบียดไม่ได้ลูก โอ้ โอ้ได้แล้วลูกโอ้ได้แล้วได้แล้ว <laughs> ศึกชิงล้อหมุน เออ นั้นก็แกล้งอยู่เนาะ ดูมัน
โอ้โห
เอาหัวไปซุก เออ มันนี่เอ้ย ก็เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโดนเบียดลงแน่ นักวิ่งร้อยเมตร เดี๋ยวดูจะดูว่าเขาจะเบียดกันยังไงดูสองตัว
ดู
<laughs>
แรงมาก ลง
เรียบร้อย งง โดนเบียดมาแล้วงง